ค่ะคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปครั้งก่อนอย่างด่วนเลยนะคะเพราะว่า คลิปครั้งก่อนเนี่ยนะคะถูกตัดการบันทึกไปดื้อๆเลยนะคะโดยที่ไม่ไม่ทันตั้งตัวนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเนื้อหาก็อีกนิดเดียวนะคะใกล้จะจบในส่วนนี้ละอาจารย์จะได้พูดสรุปทีเดียวนะคะในเรื่องของการตรวจสอบการจับนะคะปัญหาที่ที่เคยเคยพบนะคะ คือบางทีมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า นะคะในในตอนแรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าปัญหาเรื่องของการตรวจสอบการจับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะคะในการที่เวลาที่เด็กหรือว่าเยาวชนเนี่ยเขาถูกจับกุมมาเนี่ยนะคะก็เจ้าพนักงานผู้จับก็เป็นคนละคนกับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ นะคะทีนี้เนี่ยนะคะไอตอนที่จับมาคนจับก็จะเป็นอีกคนหนึ่งแต่พอไปตรวจสอบการจับเนี่ยคนที่พาไปตรวจสอบการจับก็คือพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบซึ่งไม่ได้รู้เห็นด้วยเลยในเวลาที่มีการจับกุมนะคะว่า ในขั้นตอนการจับกุมนั้นเนี่ยมีการจับหรือว่าการปฏิบัติมันชอบด้วยกฎหมายจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้อธิบายจริงๆเนี่ยนะคะมันก็คงอธิบายยากโดยที่พนักงานสอบสวนก็อาจจะต้องดูที่บันทึกการจับกุมที่นำไปเสนอศาลในชั้นตรวจสอบการจับนะคะตรงนี้มันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะคะว่าคนที่พาไป ตรวจสอบการจับเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่จับมานะคะทีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยบางทีเจ้าพนักงานผู้จับเองเขาก็ยัง ไม่ได้มีความเข้าใจมากมายนักในเรื่องของการ การจับตามพรบศาลเยาวชนและครอบครัวที่มีมาใหม่แต่ปัจจุบันเนี่ยน่าน่าจะดีขึ้นแล้วนะคะซึ่งเมื่อก่อนตอนแรกๆเนี่ยต้องยอมรับว่าบางทีพอกฎหมายอันนี้ออกมาเนี่ยตำรวจก็ไม่กล้าจับ นะไม่กล้าจับ นะคะเพราะว่า อาจจะเห็นว่าถ้าจับไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีมีเรื่องยุ่งยากอะไรหลายๆอย่างนะคะเสี่ยงในเรื่องของการโดนฟ้องโดนร้องเรียนในด้านของวินัยหรืออะไรด้วยนะคะเพราะว่าศาลก็จะทำการ ก็จะทำการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งในเรื่องของการการจับของเจ้าพนักงานนะคะตรงนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะไปก้าวล่วงในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเกิดการเข้าใจคลาดเคลื่อนหรืออะไรในเรื่องของตัวบทจริงๆตัวบทกฎหมายเจตนารมณ์มาดีนะคะเพียงแต่ว่าบางทีการทำความเข้าใจอะไรต่อผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะคะเรายังไม่ ไม่ได้มีการทำความเข้าใจอย่างทั่วถึงหรือว่าให้ความเข้าใจที่แท้จริงแม้กระทั่งทุกวันนี้นะคะในสื่อหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะเวลาที่ปรากฏออกไปข้างนอกเนี่ยเวลาที่มีข่าวเรื่องเด็กกระทำความผิดมาเนี่ยเหมือนบางคนเขาก็เข้าใจเลยเถิดไปเลยว่าถ้าเป็นเด็กเยาวชนกระทำความผิดเนี่ยตำรวจเขาจับไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูข่าวอะไรต่างๆมันก็จะจะมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะจับได้ค่ะแต่ว่าการจับนั้นต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ทีนี้อย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาปฏิบัติงานในเรื่องของการสืบสวนเนี่ย บางทีเนี่ยในเรื่องของข้อกฎหมายหรืออะไรต่างๆก็ก็ยังยังไม่แม่นไม่ไม่แม่นยำเท่าไหร่นักนะคะบางทีเนี่ยพอเจอการกระทำความผิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเอ๊ะมันเป็นความผิดซึ่งหน้าหรือเปล่าจะจับได้ไม่ได้มันก็เกิดความลังเลก็ ก็มีส่วนนะคะก็มีส่วนเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้จริงๆแล้วมันก็ยังมีปัญหาในในด้านของทางปฏิบัติอยู่นะคะแต่ว่า สำหรับตัวพวกเราเองนะคะพวกเราเองเราก็ต้องจำ จำหลักกฎหมาย แล้วก็เข้าใจหลักกฎหมายด้วยนะคะทีนี้จะวิเคราะห์ในเชิงของด้านการทำวิจัยอะไรต่อจริงๆมีการทำวิจัยเรื่องนี้เยอะเหมือนกันนะคะในเรื่องของการตรวจสอบการจับซึ่ง หลายๆงานวิจัยก็ก็ก็ปรากฏความเห็นไปหลายๆแนวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ลองไปศึกษากันดูแล้วก็พวกเราสามารถที่จะโต้แย้งข้อกฎหมายได้นะคะไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเห็นด้วยกับการที่กฎหมายบัญญัติมาอย่างนั้นซะทีเดียวเพราะในเรื่องของการตรวจสอบการจับเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างเวลาที่ จะมีการจับกุมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะผู้กระทำความผิดเนี่ยอย่างตอนที่ศาลเขาจะออกหมายจับเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานตามสมควรอยู่แล้วนะคะว่าที่เจ้าพนักงานเนี่ยเขาก็ต้องไปนำเสนอศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยออกหมายจับออกมาซึ่งถ้าเป็นกรณีที่จับโดยหมายจับเนี่ยนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบการจับอีกทีเนี่ยนะคะมันบางทีมันก็ทำให้กระบวนการมัน มันซ้ำซ้อนแล้วก็ คือ เอ่อ อาจจะต้องใช้เวลา นะคะทำให้เสียเวลาในการดำเนินการนะคะแทนที่มันจะเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะคะมันก็อาจจะต้องมีกระบวนการเข้ามา ซ้ำซ้อนกับกับอย่างเดิมอีกนะคะ ตรงนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก็แล้วกันนะคะถ้าใครมีเวลาต่อไปก็อาจจะไปศึกษาต่อเรื่องนี้ก็ได้นะคะทีนี้นะคะทีนี้เอการตรวจสอบการจับเนี่ยนะคะตามหลักของกฎหมายเนี่ย เจ้าพนักงานตรวจสอบการจับได้แค่ครั้งเดียวนะคะครั้งเดียวครั้งเดียวนี้หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเด็กหรือเยาวชนเขาถูกจับมาแล้วแล้วก็มีการพาไปตรวจสอบการจับเรียบร้อยแล้วแล้วในระหว่างนั้นศาลเกิดมีคำสั่ง ให้ควบคุมตัวอยู่ในสถานพินิจนะคะปรากฏว่าเด็กเยาวชนนั้นเกิดหนีไปอีกนะคะเกิดหนีไปอีกกรณีนี้มีการจับได้อีกก็ไม่ต้องพามาตรวจสอบการจับอีกแล้วนะคะตรงนี้ก็สามารถดำเนินการ ตามกฎหมายขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งอ่ะสรุปแล้วนะคะสรุปแล้วก็คือว่าในตัวบทกฎหมายที่พวกเราพูดถึงนั้นในตั้งแต่ในชั้นรับมอบตัวนะคะตั้งแต่ในชั้นรับมอบตัว นั่นก็คือ เมื่อเด็กเยาวชนนะคะซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิดเนี่ยมีการถูกจับมาตามมาตราเจ็ดสิบนะคะหรือสองเข้ามาพบพนักงานสอบสวน เองโดยที่ไม่ได้เป็นผู้ถูกจับมา กระบวนการมันจะแยกหลังจากที่เจ้าพนักงาน ปฏิบัติตามมาตราเจ็ดสิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือว่าถ้าหากว่าเด็กหรือเยาวชนนั้นเป็น ผู้ถูกจับมานะคะเจ้าพนักงาน พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบจะต้องดำเนินการตามมาตราเจ็ดสิบสองต่อแต่ถ้าเด็กหรือเยาวชนนั้นไม่ได้เป็นผู้ถูกจับนะคะก็คือมีการเข้าพบพนักงานสอบสวนด้วยตนเองเนี่ยนะคะมันก็จะจากมาตราเจ็ดสิบมันก็จะไปที่มาตราเจ็ดสิบเอ็ด นั่นก็คือพนักงานสอบสวนปฏิบัติตามมาตราหนึ่งสามสี่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยอนุโลม นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเสร็จแล้วการดำเนินการหลังจากนั้นเนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการสอบสวนหรือว่าสอบปากคำที่เราจะต้องศึกษากันในคลิปที่แปดนะคะเป็นคลิปต่อไปของพวกเรา นะคะซึ่งอันนี้เนี่ย นะคะอันนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาทั้งการสอบสวนตามพรบศาลเยาวชนและครอบครัวคือมาตราเจ็ดสิบห้าและประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามสี่ทับสองประกอบกับมาตราหนึ่งสามสามทวินะคะก็จะเรียนกฎหมายสองตัวประกอบกันนะคะวิธีการการสอบปากคำต่างๆนะคะไปจนถึงเรื่องของการฟ้องคดีแต่อาจารย์ก่อนที่จะผ่านเรื่องนี้ไปนะคะขอพูดอีกนิดนึงนะคะว่า ในชั้นจับกุมเนี่ยนะคะเวลาที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ย โดยหลักแล้วก็คือเราเริ่มที่มาตราหกสิบเก้า นะคะเราเริ่มที่มาตราหกสิบเก้า แล้วไปที่มาตราเจ็ดสิบ นะคะอันนี้เป็นกรณีกระทำความผิดทั่วๆไปแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าในชั้นรับมอบตัวสำหรับผู้ต้องหาคดียาเสพติด นะคะ เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วก็ ต้องดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดเนี่ย กรณีนี้ จะ เมื่อถูกจับแล้วจะดำเนินการตามมาตราหกสิบเก้าทับสอง นะคะหกสิบเก้าทับสอง คืออธิบายอย่างนี้ค่ะว่าถ้ากรณีที่เด็กหรือเยาวชนนั้นถูกจับมาในคดีเสพ ในคดียาเสพติดนะคะก็คือมีเสพนะคะมีเสพยาเสพติดเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้ามีข้อหาอื่นที่เกี่ยวกับพรบยาเสพติดเนี่ย นะคะอันนี้ก็จะถูกไปดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด แต่ถ้าสมมุติว่าเด็กเยาวชนนั้นเนี่ยนอกจากเสพยาเสพติดแล้วยังกระทำความผิดอื่นหรือว่าถูกดำเนินคดีในเรื่องอื่นด้วยเนี่ยนะคะกรณีนี้เนี่ย ก็ จะไม่สามารถไปดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดได้ นะคะอันนี้ก็จะดำเนินการตามปกติเลยแต่ถ้าสมมติว่าเป็นผู้เสพ เป็นผู้เสพเนี่ยนะคะตามกฎหมายยาเสพติดเนี่ยนะคะกรณีเนี้ยกฎหมายเขาก็มองว่าเป็นผู้ป่วย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดอันนี้เอาแค่ให้รู้ก็พอนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่า อาจารย์ยกตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะคะสมมติว่าเด็กหรือเยาวชนถูกจับมาในข้อหาเสพนะคะในข้อหาเสพ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะพอมาถึงที่ทำการของพนักงานสอบสวนเนี่ย พนักงานสอบสวนจะต้องรีบพาตัวเด็กหรือเยาวชนเนี่ยไปศาลเพื่อไปตรวจสารเสพติดแล้วก็ให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่เวลาที่ไปถึงที่ทำการของของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ นะคะกรณีนี้เนี่ยศาลเขาก็จะสั่งในเรื่องของการถ้าเห็นว่าเป็นผู้เสพจริงๆนะคะก็จะ สั่งในเรื่องของการให้ไปทำการเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูนะคะในฐานะเป็นผู้ติดยานะคะให้เลิกยานะคะทีนี้ถ้าแผนมันสำเร็จ นะคะแผนมันสำเร็จ นะคะกรณีนี้ ถ้าเป็นข้อหาเสพอย่างเดียวนะคะอัยการเขาก็จะสั่งไม่ฟ้องนะคะเสร็จแล้วก็ไม่ไม่มีการดำเนินคดีต่อ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าแผนมันไม่สำเร็จปุ๊บเนี่ยนะคะกฎหมาย หกสิบเก้าทับสอง เขาจะเขียนว่าให้พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการนะคะนำตัวเด็กหรือเยาวชนไปศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งเกี่ยวกับการควบคุม แล้วก็ควบคุมตัวทันทีแล้วก็พนักงานอัยการฟ้องได้ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่ง นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ ฟื้นฟูไม่สำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะดำเนินการฟ้องต่อต่อไป นะคะอันนี้ก็ เป็น กฎหมายที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะเกี่ยวกับเรื่องของผู้เสพยาเสพติดนะคะ เกี่ยวกับ กรณีบุคคลที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ตรงนี้ก็ เอาแค่ให้รู้ก็พอนะคะในเรื่องนี้ทีนี้ ในคลิปครั้งต่อไปเนี่ยนะคะคลิปครั้งต่อไปก็จะพูดถึง นะคะพูดถึงเรื่องของการสอบสวนซึ่งเป็นขั้นตอนของการดำเนินการในชั้นเจ้าพนักงานตำรวจอยู่ นะคะก็ถัดจากเรื่องของกระบวนการตรงนี้นะคะก็หวังว่านิสิตน่าจะได้พอมองเห็นภาพนะคะพอมองเห็นภาพในคดีเด็กเยาวชนเบื้องต้นละนะคะในชั้นของตำรวจว่าเป็นอย่างไรมีความแตกต่างจากคดีของผู้ใหญ่อย่างไรชัดเจนเลยก็คือมันก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบการจับเข้ามาขั้นขั้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้นิสิตทบทวนความรู้ ให้ดีๆ นะคะอันไหนที่มันมีข้อสงสัยหรืออะไรก็ก็ขอให้ถามนะคะอาจารย์ยังไม่ค่อยได้เจอคำถามอะไรเลยนะคะตั้งแต่สอนมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากนิสิตกลับไปทบทวนนะคะแล้วก็ ดูมาล่วงหน้าด้วยนะคะในเรื่องของการสอบสวน นะคะ การสอบสวนซึ่งการสอบสวนคดีเด็กเยาวชนเนี่ยมีความแตกต่างจากของคดีผู้ใหญ่แน่ๆนะคะโดยเฉพาะวิธีปฏิบัติในการสอบปากคำเด็กหรือเยาวชนผู้กระทำความผิด เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เจอกันในครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ